พี่ก๊อฟจะสอน how to ทานกุ้งอบวุ้นเส้นวิธีถูกต้อง
ไม่ต้องช้อน เราต้องใช้มือมันถึงจะออกรสชาติถึงซ่อมไว้สำหรับกินเส้นละกัน แต่ว่าตัวกุ้งเนี่ยความอร่อยอยู่ที่การใช้มือแกะ
อ่า
พลาดไม่ได้
เนาะ
ปิงเริ่มเก็บแหวนเพื่อที่ว่า
<laughs> อ่า
พลาดไม่ได้นะครับ ก็คือถุงมือสำหรับการรับประทาน ถ้าเป็นผมนะก็จะไม่ใช้ถุงมือนะ ก็จะใช้มือเลยด้น เพราะฉะนั้นเนี่ยขอเชิญทุกท่านใช้ถุงมือไปก็จะไม่ใช้ นี่เป็นไงล่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นตัวเบ้อเริ่มเลยนะฮะ แล้วก็สดๆ ใหม่ๆ มาจากมหาชัย ให้กินเส้นก่อนเพราะว่ากุ้งอบวุ้นเส้นยังไงซะเนี่ย เส้นก็ต้อง
อร่อยยังไงต้องอ่า
นุ่มเหนียวอร่อยว้า
ต้องคลุกหรืออะไรหรือเปล่า
ว ไม่ต้องคลุกเลย
อ๋อ
เพราะว่าตัวเส้นเนี่ยเขาปรุงมาอย่างดี ใช้เวลา สิบสี่ นาทีในการอบต้อง สิบสี่ นาทีเท่านั้นด้วยนะครับชิมก่อน
อืมหอม
หอมไหม
อืมตักขึ้นมาก็หอมนะครับ
ถ้าไม่กลัวร้อนเราก็ยกหม้อมาดมได้
อืม
หอมจริงๆนะครับ
เส้นแบบหนึบๆกำลังดีเลย
อืมเส้นอร่อยมาก ชอบที่มีความเข้มข้นเป็นแบบ
อืมรสชาติเข้มข้นมากอะ
อื
มีความเป็นแบบรสชาติแบบจีนๆนะฮะ
ม แล้วเครื่องเทศเนี่ยเราทานได้เปล่า
ได้หมดเลย
ได้
จะให้วาง
นี่นะครับ เราใช้สามชั้นแบบว่าคุณภาพดี หอมอร่อยเจียวจนกระทั่งแบบว่าน้ำน้ำมันเนี่ยรีดออกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กินกุ้งอบวุ้นเส้นที่ถูกวิธีที่ต้องใช้มือ อย่าไปใช้มีดซ่อมเสร็จแล้วก็แบะปีกกุ้งออกมาโอเค
อ่า
กุ้งออก
ของเพริก้าชอบกินหัว
อ่า เรา
พี่ก๊อฟไม่ไม่ทาน
ทานหัวก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยทานตัวก็ได้
อืม มี tips and tricks เปล่าว่าแกะยังไงถึงจะง่าย
อ่า ก็แกะจากตรงกลางแล้วก็ถลกออกไปทางด้านหลังนะครับ
อือหือ บางคนเขาไม่ชอบทานตรงที่มีเขานึกว่าเป็น
โอ้ตรงคางตรงคางกุ้งนี่คืออร่อยมากนะฮะ
ใช่ไหมเออ
เราต้องเก็บเอาไว้ทานนะครับ
อ่า
แล้วก็ต้องเวลาตักน้ำจิ้มก็ควักไปเลยน้ำจิ้มที่นี่ดีมากจริงครับ
โอเค
แล้วกิน
เนี่ยบางคนเข้าใจผิดว่าพวกสีดำๆนี้ทานไม่ได้จริงๆทานได้หมด
ฮะ
ถูกปะ
อร่อยมากนะครับควักน้ำจิ้มแบบเยอะๆเลยนะครับ มันจะได้แบบโอ้โหสุด ระหว่างที่กินกุ้งไปเราก็จะตักเส้นมาเขาเรียกว่ามันแนม ให้รสชาติมันไปด้วยกัน
อืม
แบบนี้ มันจะเป็นหม้อสามชั้น เราเอาหม้อชั้นแรกออกมาก่อน เสร็จแล้วจะมีถุงร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาหม้อร้อนนะครับ แกะออกจากซองพลาสติกนะครับ วางปุ๊บ
อุ้ยอะไรอ่ะ
แล้วเราก็จะเทน้ำลงไป
เออไม่เคยเห็นเลย
ตามระดับที่เขาบอกไว้นะครับตรงนี้นะครับ
ง่ายมาก
ก็จะปิดฝา เราใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองปิดฝารอ
โอเค
จริงๆเราบอกลูกค้าว่ารอห้าถึงเจ็ดนาทีก็ถ้าเจ็ดนาทีก็จะร้อนหน่อยค่ะแต่ถ้าคนชอบทานอุ่นๆก็สักห้านาทีหกนาทีก็เริ่มทานได้แล้วค่ะ
ปูไข่อบวุ้นเส้นนะครับ ปูไข่เนื้อแน่น
ต้องแกะอ่า
นะครับ
โอ้โห
เป็นไงครับ อุปกรณ์ในการกินกุ้งนะครับ
อุปกรณ์ในการ
ถ้ามีที่ร้านเราจะ
ดูนะ
มีที่ที่กระเทาะ
พี่ก๊อฟจะสอนวิธีใช้
แหกแหก แล้วก็งับเลยนะ
มันอ้วนเกินถูกแล้วแหละอยู่ก็ต้องแบบใช่
มันใหญ่ถูกแล้วใช่ไหม
ใครไม่ชอบทานหัวเรียกพี่ก้าไปกินด้วยนะนี่คอเลสเตอรอลทั้งนั้น
แล้วเขาก็กระเทาะเปลือกมาให้ระดับหนึ่งแล้วเนาะนี่ อู้เงินมันว่าหรอ
ไข่
นั่นไง โอ้โห เต็มที่ สังเกตไหมว่าไม่มีใครคุยกันละตอนนี้
ต้องใช้ concentrate นิดนึง
ถูกต้องเพราะว่าเราจะต้องใช้สายตาแล้วก็ใช้มือ แล้วก็คนจีนแน่นร้านแล้วตอนนี้เป็นซาวด์แทร็กบรรยากาศมันอยู่ฮ่องกงน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่คือใช้พริกกระเทียมสดใหม่มะนาวทุกอย่างคุณภาพ
คือเราเราไม่ต้องมีไมโครเวฟที่บ้านอ่ะเราสั่งไปกินที่ไหนก็ได้
ไม่ต้องมี yes
คือพี่กันนึกว่ายูต้องมีไมโครเวฟ
no
อ่า นี่ไง
เมื่อไหร่ที่อยู่ใช้ไมโครเวฟกุ้งอบวุ้นเส้นก็จะไม่อร่อยเพราะมันจะแข็งไปแล้วก็จะแห้งไปเพราะหม้อร้อนแบบนี้มันจะเป็นการอุ่นโดยใช้ steam
ถ้าสั่งกลับบ้านจะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้
มันจะใส่ลงไหม
ทำไมต้องเป็นสีส้มสีส้มแปลว่าอะไร
เอาสีส้มเนี่ยมัน inspire มาจากสีของเปลือกกุ้ง
สีเปลือกกุ้งค่ะ
นะฮะเพราะว่าสโลแกนของเราคือนี่เลยครับยืนหนึ่งกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับเราต้องการจะอ่าเป็น vision ในการทำร้านนี้คือเราจะต้องทำให้คุณภาพของกุ้งอบวุ้นเส้นของเรานั้นเป็นที่หนึ่งให้ได้
ถ้าสั่งอ่ะเขาก็จะมีซอสซีฟู้ดให้ในนี้
ถ้าเราสั่งไปที่บ้านนะพี่ลิกะนี่เลยจะมาเป็นแบบนี้เลย
อ่า โอ้โห สวยมาก
นะฮะถุงเป็นแบบว่าอลังการข้าวผัด
ปูผัดข้าว
ปูปูผัดข้าวนะไม่ใช่ข้าวผัดปูนะเพราะมันคือปูผัดข้าวเพราะปกติเนี่ยบางทีเจ้าทั่วๆไปนะเขาจะเอาเนื้อปูไปผัดกับข้าวในกระทะซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมัยสูตรโบราณเนี่ยเขาไม่ได้ไปไปคลุกแบบนั้นนะ
เพราะว่าปูเยอะกว่า
อื
เขาจะเอาปูเนี่ยมาคลุกกับข้าวตอนที่หลังจากผัดข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วมันถึงจะได้รสชาติของเนื้อปูอย่างแท้จริง
ม อื ม ทำไมข้าวเป็นสีเนี้ย
ข้าวก็คือผัดกับไข่เป็ดนะฮะมันก็ได้คือความหอมมันใส่กระเทียมไปกระเทียมเจียวนิดหน่อยนะครับ
ลูกค้าคนไหนชอบทานเผ็ดใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปได้นิดนึงใช่ค่ะ
โอ้
นี่เป็นไงล่ะเขาเรียกว่าเมนูทะเลถังนะฮะเป็นนี้เป็นเมเมนูของน้องแบมนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านลองว่าซอสเอ่ยที่คลุกเคล้าอยู่ในในในหม้อใบนี้แล้วก็กุ้งปลาหมึก
อืม
เขาเรียกว่าหมึกเออ
หมึกอะไร
เออเขาเรียกว่าหมึกอะไรอะ
หมึกอะไร
หมึกกระดอง
หมึกกระดองเป็นตัวหมึกตัวเล็กๆจะอร่อยมากแล้วก็เหมือนเดิมบางคนอยากจะใช้
หมึกกระดอง
อย่าใช้มือเอ้ยอย่าอย่าใช้ช้อนเลยใช้มือมันจะสนุกที่สุด
อ่า
ซอสออกแนวน้ำพริกเผาอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ใช่ก็จะมีความเป็นแบบ
อืม
เป็นเมนูทะเลไทย
หวานหวานหน่อย
ใช่
อืม
นิดนิดอืม
ต้องจิ้มกับซีฟู้ดแต่มันจะยิ่งทำให้แบบนัวเข้ากันอย่างดี
พี่ก๊อฟขา
ฮะ
อันนี้ทานยังไงคะ
ก็ต้องใช้มือเพราะว่าอย่างเงี้ยเรากินสไตล์แบบอเมริกันชน
American โอเค
อเมริกันชนสมัยที่เป็นอินเดียแดงก็ต้องใช้มือเนาะสมัยโบราณเราอย่ามาใช้ช้อนมันจะทำให้ไม่อร่อย
อย่ามาใช้ช้อนส้อมกับฉัน
ใช่
แบบนี้มา first date ไม่ได้สิพี่ก๊อฟ
ฮะได้สิเพราะเดี๋ยวเราจะช่วยกันล้างมือ
ว้ายนี่เห็นปะ
หมึกกระดองอร่อยตัวเต็มๆแน่นๆ
นั่นแหละวันนี้ต้อง thank you พี่ก๊อฟพี่ปิง
ขอบคุณพี่ก๊อฟครับ
แล้วปิงด้วยอุตส่าห์มาเนาะ
ยินดีครับ
thank you
ครับ วันนี้ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวทองหล่อก็อย่าลืมนะจะมี หม้ออบวุ้นเส้นหม้อกุ้งอบวุ้นเส้น มันเริ่มเลยติดอยู่หน้าตึกตรงข้ามตึกเอททองหล่อเห็นชัดเจน
เห็นชัดง่ายเลย
นะมาได้เลยครับรับรองว่า ถูกใจทั้งบรรยากาศแล้วก็รสชาติอาหาร
อร่อยมาก
ครับ
อิ่มด้วย
จอดรถได้ที่ไหน
จอดรถที่เอททองหล่อได้เลย
แล้วก็
แล้วก็ข้ามมา
ข้ามถนนมา
เดินข้ามถนนมาใกล้ๆ
เจอกันที่ร้านครับ
บ๊ายบายครับ
เครื่องดื่ม
ดูสิ packaging แบบ
ตัวนี้ชื่อเจิดเจิด
น่ารัก
น่ารัก
จำรัดนะฮะ
นี่คือโซดาเจิดจำรัดคืออะไร
จริงๆเมนูที่เป็น signature ของที่นี่จะมีอยู่สองตัวคือเจิดจำรัดแล้วก็แจ่มจำรัด
อืม
มันจะเป็นเมนูที่ทำมาจากอ่าน้ำส้มเรียกว่าส้มจี๊ดอะฮะ
นี่
น้ำส้มจี๊ดจากสวนของลุงจำรัดนะฮะถ้าใครเคย อ่าเคยเห็นลุงจำรัดเนี่ยออกรายการเยอะมากเป็นลุงที่ ไม่ยอมขายที่ดินแปลงใหญ่ให้กับเอกชนคุณลุงคุณลุงก็คือทำ
โอ้โห
เทหมดแล้ว
ทั้งทั้งทั้งพื้นทั้งแปลงเนี่ยปลูกส้มจี๊ดแล้วก็แบบออร์แกนิกทางร้านเราเราก็ไปติดต่อว่าเราอยากจะทำเครื่องดื่มให้เป็น
เทหมดเลย
signature ของร้านแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งของการสั่งทั้งเจิดและแจ่มเราก็จะมีการบริจาค
อ
ให้กับื
ม
โรงพยาบาลเพื่อเป็นการกุศลต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็ต้องอิ่มแล้วก็
ช่วยสั่งด้วย
ช่วยสังคม เล็กๆน้อยๆเราก็ช่วยได้นะครับลองชิมดู
ทุกที ทุกครั้งที่ดื่มเรา ช่วยโรงพยาบาล
อ่ะ
ขนมตัวนี้ค่ะดั้งเดิมมันถูกคิดมาจากการที่ว่าน้องแบมเขาชอบทานขนมหวานเนาะแล้วก็เลยออกมาเป็นตัวนี้เคยเรียนสูตรมาจากเชียงใหม่แล้วก็เอามาประยุกต์ทำแล้วส่วนโลโก้กับชื่อค่ะชื่อความหมายของซุงสวีทซุงจริงๆแปลว่าหลานสาว
อ
niece อะไรอย่างเงี้ยก็คือเด็ก
ืม
ใครเป็นคนตั้งชื่อให้อ่ะ
คนที่ช่วยคิดค้น branding ค่ะ
ใครอ่ะ
ก็
ชื่อพี่ก๊อฟปะ
ใช่ชื่อพี่ก๊อฟ เป็นเป็นพี่ก๊อฟเอกลินตั้งชื่อชื่อนี้มาเนาะแล้วก็ก็เลยโลโก้ก็ดีไซน์มาจาก คุณแบมเลยค่ะ
เออ
ใช่ก็เลยออกมาได้เป็นรูปนี้เลย
น่ารักมาก
น้องเดี๋ยวถุงพวกนี้เอาไป
ราดอ๋ออันนี้คือราดอันนี้อันนี้คือปกติ
อ๋อใช่อันนี้อันนี้คือร่างอันนี้แต่อันนี้คือ original ไม่มีอะไรละ
ถ่ายตอนล่างไหม นี่ สวยงาม วิอ๋อ เป็นคัสตาร์ดพุดดิ้งจริงๆ อืม
ดีไหมครับ
อร่อยมาก
เนี่ยผมลองอันนี้นะ
ทำให้นึกถึงคุณพ่อ คุณพ่อเคยทำให้ได้ทาน
อืม
อืม อร่อยมาก
อืม
อืม
อืม